สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีติดตั้งแป้นหมุนหมายเลขโทรศัพท์แบบเก่าบนมือถือนั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลย นี่ครับนะฮะรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับ เราก็เพียงแต่หมุนตามหมายเลขที่เราต้องการที่จะโทรออกนั่นเองคุณผู้ชม อ่านะครับหลังจากหมุนเสร็จแล้วก็กดโทรออกโดยการกดที่ตรงกลางตรงนี้ครับสีเขียว ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า โทรศัพท์วินเทจ พิมพ์เสร็จแล้วกดค้นหาได้เลยครับ อ่านะครับตัวแอปจะอยู่ด้านบนเลย อ่าหลังจากนั้นก็ติดตั้งอ่าติดตั้งเลยนะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับให้คุณผู้ชมกดไปที่ Go to Dialer นะครับนะแป้นตรงนี้ ครับกดไปเลยปึ๊บ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะแป้นหมุนหมายเลขแบบเก่านั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าตาหรือว่าเปลี่ยนสีของแป้นหมุนได้นะครับโดยกดไปที่ปุ่มด้านบนซ้ายมือครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับ List of Theme นะครับอ่าอันแรกเลยปึ๊บ แล้วก็แถบด้านบนนะเราก็เลือกได้เลยนะครับ นะครับมันจะเปลี่ยน รูปแบบไปไปเรื่อยๆนะครับนะฮะชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับมีหลายอย่าง นะครับผม ผมขอเลือกอันแรกแล้วกันปึ๊บหลังจากเรากดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มด้านล่างคำว่า use นะครับอ่าแปลว่าใช้แล้วก็กดไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ การเลือกรูปแบบแล้วก็แค่นี้เองสำหรับการใช้งานก็ เหมือนกับใช้งานปกติครับก็หมุนตัวเลขที่เราต้องการโทรออกนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เรากด กดหมายเลขไม่ใช่กดสินะครับหมุนหมายเลขเสร็จแล้วตัวเลขจะโชว์อยู่ด้านบนเห็นไหมครับแถบตรงนี้ตัวเลขที่เราต้องการโทรออก หลังจากนั้นทำการส่งออกหรือว่าโทรออกได้เลย กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะโทรออกตามปกตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ และนี่ก็คือวิธีติดตั้งแป้นหมุนหมายเลขโทรศัพท์แบบเก่าบนมือถือนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กด แชร์นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ